สี่พันนะครับผมโอ้โหจัดไป หกพันครับผมดอกนี้โอ้โห หล่อจัดจัดหล่อตึงๆอีกแล้วครับผมพี่เสือของเราครับ
คำเตือน
จัด
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมเสือครับผมโอ้โห วันนี้จัดทุนไปดิฮะหนึ่งหกศูนย์ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละสิบนะฮะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมโอ้โห เอาละวันนี้พี่เสือของเราจัดมาหรือเปล่าโอ้โหวายบวกมาหนึ่งก่อนเลยครับผม จัดกันไปฮะตอนนี้โอ้โหเอาละครับถาดมาสามส้มมาสี่โอ้โหเอาละครับอ่างเปาแถวบนมาแล้วฮะสามภู
Nice.
สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนเอาละฮะแล้ววายบวกมาอีกหกโอ้โหจัดกันไปดีครับยาวๆฮะสี่เก้าศูนย์โอ้โหเอาแล้วตอนนี้โอ้โหขาสั่นละรัวแล้วตอนนี้อีกลิกนึงเลยครับตอนนี้ไปดูกันต่อเลยโอ้โหพี่เสือของเราจัดไปสามร้อยไปแล้วฮะสี่ร้อยไปแล้วครับผมโอ้โหเอาละฮะรัวๆไปเลยฮะตอนนี้ไปดูกันต่อเลยครับผมอือหือ จัดกันไปฮะงามๆเลยยาวๆเลยครับผมห้าร้อยไปแล้วหกร้อยไปแล้วฮะหกร้อยเจ็ดร้อยโอ้โหเจ็ดร้อยไปดิครับสี่พันเก้าโอ้โห พี่เสือของเราอย่างรอจัดหนักจัดเต็มจัดตึงอีกแล้วครับผมโอ้โหไปกันสิครับอย่างนี้ต้องกระแทกต่อไม่ต้องรอกันแล้วนะครับผมโอ้โหไปแล้วครับผมจัดไปตาละหกสิบเลยฮะรัวๆกันไปตอนนี้บวกมา สี่พันเก้าร้อย แล้วครับผมโอ้โหจัดวายมาสองโอ้โหอ่างเปามาครับผมจัดวายมาหนึ่งส้มมาสามโอ้โหถาดมาสามครับผมรัวๆกันไปเลยฮะตอนนี้ไปกันต่อเลยครับผมโอ้โห ไปดิครับยาวๆฮะยาวๆโอ้โหอ่างเปามาประทัดมีเอาละครับผม
Nice.
หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ ไปก่อนเลยครับผมไปแล้วฮะตอนนี้ยาวๆกันไปครับผมโอ้โหอ่างเปามาอีกสองโอ้โหอ่างเปามาอีกสองตัดอีกแล้วครับพี่เสือของเราโอ้โห เต้นอีกแล้วครับผมเต้นอีกแล้วถุงมาแล้วครับถุงถุงมาสามถุงมาสี่แล้วโอ้โห มาห้ามาหกมาเจ็ดเอาแล้วครับวายบวกมาหนึ่งโอ้โหจัดเต็มอย่างนี้ก็คูณสิบไปเลยครับผมโอ้โหเอาแล้วพี่เสือของเราครับผมโอ้โห ครบพี่เสือไว้ใจได้ครับผมจัดไปอย่างนี้ฮะโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปดีครับผม สองพัน ไปแล้ว สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย โอ้โหรัวไม่หยุดฉุดกันไม่อยู่อีกแล้ว สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย สามพันไปแล้วฮะ สามพัน โอ้โหเอาฮะรัวๆไป สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย โอ้โห สี่พัน ไปแล้วครับผมโอ้โหจัดไป หกพัน ครับผมดอกนี้โอ้โห หล่อจัดจัดหล่อตึงๆอีกแล้วครับผมพี่เสือของเราครับจัดกันต่อเลยครับผมไม่ต้องรอกันแล้วฮะตอนนี้ไปกันต่อเลยครับผมโอ้โห จัดกันไปฮะอย่างนี้ต้องกระแทกตาละสองร้อยกันเลยครับผมโอ้โหมาถึงขนาดนี้แล้วต้องจัดกันให้หนักๆครับผมไปดูกันต่อ ส้มแถวหนึ่งมาสามเอาละฮะประทัดมาสองส้มมาสาม ร้อยยี่จุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนฮะ เก้าพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย โอ้โหรัวไปเลยครับผมโอ้โหถุงมาสองส้มมาสามโอ้โหเอาแล้วตอนนี้จัดกันอีกแล้วครับเสือของเราโอ้โห ทำหน้าตึงอีกแล้วครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะถุงมาสี่แล้ววายบวกมาหนึ่งโอ้โห เอาแล้วฮะถุงมาหกวายบวกมาหนึ่งโอ้โหจัดไม่เต็มครับผมแปดร้อยฮะเบาๆเบาๆไปก่อนครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ไปดูต่อ เก้าพันเจ็ดร้อย ฮะสั่นอีกแล้วฮะคูณสิบอีกแล้วฮะคูณสิบอีกแล้วโอ้โห เต็มหรือเปล่าครับผมจัดถุงเต็มหรือเปล่าฮะโอ้โหไปดีครับผมเอาแล้วตอนนี้ไปครับไม่เต็มอีกแล้วครับผมจัดไปแปดร้อยบอๆอีกแล้วครับผมจัดกันไปฮะตอนนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้ว รัวๆกันไปเลยฮะไปครับผมถุงมาสามประทัดมาสี่อ่างเปามาหนึ่งโอ้โห ส้มมาสองประทัดมาสองครับผมวายบวกมาอีกหนึ่งโอ้โห ไปดิครับพันจุดศูนย์ศูนย์โอ้โหเอาละตอนนี้ วายบวกมาอีกหนึ่งบวกส้มสองโอ้โหร้อยยี่จุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนครับผมเอาละฮะตอนนี้ไปดูกันต่อครับผมรัวๆไปวายมาหนึ่งวายมาหนึ่งบวกส้มสองร้อยยี่จุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนเลยฮะโอ้โห เก้าพันแปด เก้าพันแปด วายบวกมาอีกหนึ่งครับไปกันยาวๆโอ้โหอย่างนี้ก็คูณสิบเลยครับเย่กันไปเลยโอ้โหหมื่นครับผมหมื่นสี่ร้อยฮะโอ้โหจัดกันไปอย่างนี้ฮะแหม คูณกันเต็มกราฟกันไปเลยครับผมโอ้โหตอนนี้ไปรัวๆกันเลยครับ จัดกันไปยาวๆ แปดพัน ไปแล้วครับผมโอ้โห เก้าพัน ไปแล้วครับโอ้โห ขานี่สั่นละรัวกันเลยครับตอนนี้หมื่นไปแล้วหมื่นหนึ่งไปแล้วครับผมโอ้โห รัวจัดจัดรัวตึงๆหมื่นสามหมื่นสี่โอ้โห เฮ้ยโอ้จัดไปโอ้โหแสนสี่พันแปดร้อยโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปแล้วฮะ สำหรับวันนี้ครับผมโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะครับผมโอ้โห หัวจะปวดจะช็อกกันเลยฮะตอนนี้บวกมานะครับผมโอ้โห หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยนะครับผมโอ้โหแล้ววันนี้จัดกันแบบเต็มเต็มตึงๆนะฮะโอ้โหสุดยอดกันไปเลยครับผมถ้าชอบนะฮะอย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ